ต่างๆถ้ากูคิดค่าตัวนะ ว่าใครจะเชิญกูไปเนี่ยต้องได้ค่าตัวกูต้องมีค่าตัวเท่าไหร่เท่าไหร่ ป่านนี้นะ กูมีโอกาสปลดหนี้ได้สูงมาก กูจะบอกให้ แต่เงินทุกบาททุกสตางค์กูไม่เคยเรียกร้องจากใคร ใครจะเชิญกูไปไหนก็ตามเขาถามว่ากูคิดค่าตัวเท่าไหร่กูไม่เคยตอบเลยว่ากูคิดค่าตัวเท่าไหร่ กูตอบว่าอะไรกูตอบว่าแล้วแต่จะให้แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ให้กูมากูเอาเข้ากองกลางทั้งหมด กองกลางคือกองกลางอะไรกองกลางคือกองกลางเพื่อผู้ปฏิบัติธรรม เดือนหนึ่งเนี่ยกูจะจัดปฏิบัติธรรม1 ครั้งเพื่อให้คนเนี่ยมาฝึกอบรมบ่มนิสัยตัวเองมาเรียนรู้หลักคำสอนพระเจ้าสมถะวิปัสสนา เงินจำนวนทุกบาททุกสตางค์เนี่ยกูจักไปได้จากอะไรบางก็ตามแต่กูปัดเข้ากองกลางหมด นี่วันที่3 พฤศจิกากูจัดปฏิบัติธรรมที่บ้าน ไม่ใช่ที่บ้านแล้วโทษทีปกติจะจัดปฏิบัติธรรมที่บ้านแต่ตอนเนี้ยมันจัดปฏิบัติไม่ไหวแล้วมันหมด บ้านกูมันเต็ม วันที่3 พฤศจิกายน 2567ที่จะถึงนี้ วันอาทิตย์ กูจัดปฏิบัติสอนสมถะวิปัสสนาที่เขตหนองจอกกรุงเทพโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก9 โมงเช้าถึงบ่าย 2หอประชุมใหญ่โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกมึงลองตั้ง GPS ดูใครจะมาลงทะเบียน ฟรีทุกบาททุกสตางค์ไม่มีค่าใช้จ่ายกูรับ 2,000 คน ตอนนี้1,000 กว่าคนแล้ว ผ่านมาแค่3 วันนะที่กูประกาศยังไม่ถึง3 วันด้วยซ้ำน่าจะ2 วัน1,000 คนแล้ว กูรับเต็ม 2,000 คน ฟรีหมดทุกอย่างอาหารทุกอย่างใช้เงินกองนี้เป็นตัวจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่าง กูไม่มีค่าตัวกูสอนฟรี มึงฟังไว้นะกูสอนฟรีเงินสักบาทในกองกลางกูก็ไม่เข้าไปแตะ แม้แต่บาทเดียวกูก็ไม่แตะ เอาไปทำอะไรจ่ายค่าอาหารให้พวกมึงกินจ่ายค่าที่พักรับรองสำหรับคนเดินทางมาจากต่างจังหวัด เดินทางมาจากต่างจังหวัดอยากจะมาฝึกปฏิบัติไม่มีที่พักกูเช่าโรงแรมให้ ฟรีไม่เสียเงินสักแดงเดียว อาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงฟรีเพราะอะไรสอน9 โมงเช้าถึงบ่าย 2ใครจะมาลงทะเบียน at sign พิมพ์ไลน์นะ at sign สาธุ at sign ตัว A วงกลม แล้วพิมพ์คำว่าสาธุ SATU SATU at sign สาธุ ทักไปแล้วมันจะมีให้กดเลือกเข้ากลุ่มแล้วลงทะเบียน จบ เขตหนองจอกกรุงเทพ เพราะฉะนั้นกูจะบอกอะไรให้นะคนจะติกูติยากคนจะจับผิดกูจับผิดยากจะเอาสรรพากรมาลงกูก็ได้นะไม่ยากเลยเพราะกูเนี่ยจะเดินเข้าไปหาสรรพากรเองไม่ต้องพาสรรพากรมา เดี๋ยวถึงสิ้นปีกูจะจูงคนที่เกี่ยวข้องกับบัญชีเข้าไปหาสรรพากรเองแล้วชี้แจงว่าต้องจ่ายภาษียังไงเงินบริจาคกูก็เสียภาษีทั้งที่เป็นเงินที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายได้กูเลยแต่กูก็นับว่าเป็นรายได้ กูจะบอกให้แล้วกูจะเป็นคนจ่ายภาษีด้วยเงินส่วนตัวกูเองไม่ดึงเงินกองกลางแม้แต่บาทเดียวออกมาจ่ายภาษี กูจะเอาเงินตัวเองจ่ายทุกบาททุกสตางค์ เพราะเงินกองกลางคือเงินบริจาคกูจะไม่เอาเงินบริจาคออกมาจ่ายภาษี ทั้งที่บัญชีเงินบริจาคนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายรับนะ กูเปิดบัญชีมาต่างหากนะเพื่อรับเงินกองกลางโดยเฉพาะ ถ้าต้องเสียภาษีกูควักเงินจ่ายเอง กูมีรายได้ไม่ต้องกังวลแทนกูกูขายเสื้อพวกมึงรอซื้อเสื้อกูแล้วกันกูขายเสื้อ กูมีรายได้ตรงนี้กูเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายกูไม่ได้ใช้เงินเยอะแยะ กูรู้จักประมาณในการใช้จ่ายกูรู้จักพอดีในการหาเงินทอง เงินตัวเองกูควักจ่ายวันนี้กูไปนาคำวัดป่านาคำน้อยกูก็ควักเงินตัวเองไม่เกี่ยวกับเงินการทำกิจการงานอะไรเลยกูจ่ายเงินด้วยตัวเองและมีเจ้าภาพเจ้าของรถอู่รถบัสเนี่ยเอาฮุนไดมาให้กู2 คันวันนี้จะได้เดินทางไปอย่างสะดวกสบายเพราะมีคนติดตามกูไปเนี่ย10 คน เจ้าของอู่รถไปด้วย มีคนติดตามกูไป10 คน เอาฮุนไดไป2 คันกูจ่ายเองคันหนึ่งเขาออกให้คันหนึ่งรถเขาไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยให้กูไปฟรีเอารถไป2 คันฮุนได มึงดูใจเขานั่น สนับสนุนส่งเสริมในการให้กูเนี่ยเอาไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อจะเอื้อประโยชน์ต่อการสอนธรรมะคนต่อไป เข้าใจหรือยัง เดี๋ยวจะหาว่ากูมาทำอะไรเลอะๆเทอะๆทุกวันนี้กูออกรายการทุกอย่างกูไม่เคยเอาเงินเข้าตัวแม้แต่บาทเดียวกูไปออกรายการสารพัดรายการมาบางรายการให้มา10,000บางรายการให้ 5,000 บางรายการให้ 3,000 บางรายการไม่ให้ เพราะเขาเอารถมารับหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือละบางรายการมาถ่ายที่นี่บางรายการมาถ่ายที่นี่ให้บ้างไม่ให้บ้างตามเหตุตามปัจจัยกูไม่เคยเอาเงินพวกนี้เข้าตัวกูเองแม้แต่บาทเดียวทั้งที่เงินเหล่านั้นเป็นเงินกู 100% การที่กูไปออกรายการทุกรายการนั่นคือรายได้กู 100% เป็นเงินส่วนตัวกูด้วยซ้ำที่กูมีสิทธิ์จะใช้ด้วยซ้ำไป แต่กูไม่เอาแม้แต่บาทเดียวกูปัดออกจากตัวเข้ากองกลางเอาไว้เลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมกูเนี่ยเดินทางหางานหาเงินมาเนี่ยเป็นหมื่นๆแล้ว เอาเงินเข้ากองกลางเนี่ยเป็นหมื่นแล้วเดี๋ยวกูวันหนึ่งกูจะมาเปิดเผยด้วยซ้ำไปบัญชีกูเนี่ยทำงานอยู่เป็นอาสาสมัครเป็นลูกศิษย์กูทำบัญชีให้ ว่าแต่ละรายการให้เงินแต่กูไม่เปิดเผยนะว่ารายการให้เท่าไหร่กูจะชี้แจงยอดทั้งหมด ว่ากูเอาเงินเข้ากองกลางไปจากการบรรยายธรรมเนี่ยกี่บาทแล้ว แต่ไม่ไปยุ่งกับรายการเขาเพราะมันไม่ควรเปิดเผย ว่าแต่ละรายการเขาให้เงินเท่าไหร่แต่กูจะบอกมึงว่าเงินเข้ากองกลางเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจกูไม่ได้มีเจตจำนงในการมาหารายได้ในการสอนธรรมะกูมีเจตนาดีจริงๆในการสอนธรรมะเพื่อให้คนในโลกหูตาสว่างตามหลักสัจจะความจริงของโลก กูต้องการให้พวกมึงแก้ไขความเห็นผิด จากความเห็นผิดที่มึงเคยเชื่อเคยผิดเคยหลงผิดมาตลอดชีวิตเพื่อมึงเนี่ยกลับเข้ามาเดินทางตามหลักคำสอนพระเจ้าอย่างถูกต้อง กูมีเจตจำนงแค่นี้กูทำเวลากูพูดตั้งแต่วันแรกใครติดตามกูตั้งแต่วันแรกมึงจะรู้จักกูดีตั้งแต่วันที่คนดูไม่ถึง100 คนจนคนดูเป็นหมื่นคนทุกวันนี้ มึงจะรู้เลยคนที่ติดตามกูมาหรือบางคนเนี่ยติดตามกูมาตั้งแต่วันกูดูดวงด้วยซ้ำ แล้วทุกวันเนี่ยกลับมาอยู่ในฐานะของภาคปฏิบัติเนี่ยของคนตื่นธรรมเนี่ย ตามกูมาจะรู้ได้เลย ว่ากูเนี่ยพูดมาตั้งแต่วันแรกว่ากูจะสอนธรรมะไม่เกิน3 ปีในระยะเวลา3 ปีนี้กูพูดตั้งแต่วันแรกนี่ผ่านมา2 ปีแล้วเหลืออีกปีเดียวปีสุดท้าย มึงรอดูได้เลยว่ากูจะรักษาสัจจะวาจาที่กูให้ไว้ไหม กูรู้วาระเวลาหมดว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างจะเป็นยังไงตามเหตุตามปัจจัยพวกกูวางแผนไว้หมดทุกอย่าง ว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันจะเดินไปตามเหตุตามปัจจัยยังไง แล้วกูไม่เคยมีเจตนาในการอยากได้ทรัพย์ของใครกูเดินตามเหตุตามปัจจัยและการขายเสื้อขายน้ำพริกกูไม่เคยเอามาเกี่ยวข้องกับการสอนธรรมะกูไม่เคยบังคับพวกมึงซื้อเสื้อกูไม่เคยบังคับพวกมึงซื้อน้ำพริกใครอยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อกูก็สอนฟรี ถ้ากูบังคับพวกมึงซื้อเสื้อกูถึงจะสอนนั่นสิควรแก่การด่ากู แต่นี่กูขายเสื้อขายน้ำพริก กูไม่เคยบังคับมึงซื้อใครจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้กูสอนฟรีเสมอหน้ากันหมด ซื้อมากกูขอบคุณไม่ซื้อกูก็ขอบคุณขอบคุณอะไรขอบคุณที่มึงตั้งใจปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อให้ใครเกิดประโยชน์ตัวมึงเองนั่นแหละเกิดประโยชน์ ทุกวันนี้กูขายของกูไม่เคยเอาตะกร้าขึ้นมาปักในไลฟ์สด กูใส่ไว้ในตะกร้าใครจะซื้อก็ซื้อและกูไม่เคยเอาตะกร้ามาปักในไลฟ์สดด้วยซ้ำมึงต้องไปดูหน้าช่องเอาเองไปดูหน้าโปรไฟล์เอาเองว่ากูขายของหรือยังมึงดูแต่ละคนนั่งลุ้นว่ากูจะขายของวันไหนถามกูเนี่ยสารพัดจะถามว่าอาจารย์จะขายเสื้อวันไหน มึงรอกันแล้วรอกันอีกเพราะอะไรเพราะกูไม่ได้ขายทุกวัน เดือนหนึ่งกูขายทีหนึ่งเดือนหนึ่งกูขาย2 ทีถ้ากูอยากรวย ถ้ากูอยากได้เงินตามที่พวกมึงโจทย์กูด่ากู ถ้ากูอยากได้เงินทองมากมายนับไม่ถ้วนจากการไลฟ์สด จากการขายของจากการสอนธรรมะ กูจะเสื้อทุกวันกูจะขายน้ำพริกทุกวันกูจะเปิดโรงงานที่บ้านกูเลยลากคนมาแพ็คทุกวันกูจะจัดซื้อของให้มึงทุกวันทั้งที่คนอยากได้เสื้อกูทุกวัน แต่คำถามคือทำไมกูไม่ทำ โรงงานเนี่ย จี้กูประจำเลยนะอาจารย์พร้อมแล้วนะโรงงานผลิตพร้อมแล้วลุยได้เลย อาจารย์สามารถรับออเดอร์ได้ทุกวันเลยผมพร้อมแพ็ค คำถามคือทำไมกูไม่ทำ เพราะกูรู้จักประมาณในการหารายได้กูรู้จักประมาณในการใช้ชีวิตกูรู้จักไม่โลภรู้จักพอประมาณว่าเท่านี้เพียงพอต่อการจ่ายเท่านี้เพียงพอต่อการเดินทางไปสอนธรรมะเท่าที่เพียงพอต่อการสละจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทิน ไม่ได้หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา นี่คือเจตจำนงในการสอนธรรม กูล้วนแล้วแต่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมในการสอนธรรมะมีเจตจำนงในการสอนเจตนาดี ไม่หวังอยากได้ทรัพย์ แต่ส่วนของการทำมาหากินก็ว่ากันไปตามเหตุปัจจัยทางโลก แต่กูตอบว่าถ้ากรณีกูอยากรวยจริงๆกูจะขายของทุกวัน จำไว้นะ มึงไปดูสิคนอยากรวยที่ไหนเดือนหนึ่งขายครั้งเดียวเดือนหนึ่งขายสองครั้งตอบกูสิ คนอยากรวยต้องขายของทุกวันมึงไปดูพิมพ์ริพายขายของทุกวัน มึงไปดูสารพัดคนในโลกออนไลน์ขายของทุกวันเชียร์ขายทุกวันส่งของทุกวัน กูตรงกันข้ามกับคนอยากได้ทรัพย์ กูตรงกันข้ามกับคนสอนธรรมะอยากได้เงิน กูตรงกันข้ามไปหมด มึงดูสิถ้ากูอยากได้จริงทำไมกูทำทุกอย่างตรงกันข้ามกับคนอยากได้เงิน มึงไม่แปลกใจหน่อยเหรอ ฮะถ้ากูทำทุกอย่างในการสอนธรรมะด้วยธุรกิจจริงๆ ป่านเนี้ยกูจะนั่งขายของไปพูดไปทุกวันมึงจะเจอตะกร้าตูทุกวันมึงจะสามารถรับการซื้อของจากกูได้ ใช่หรือเปล่ากูต้องเติมเงินให้ตัวเองทุกวัน เพราะรายจ่ายกูมีทุกวันเลยแต่ทำไมกูไม่หารายได้ นั่นแหละคือเจตจำนงที่กูจะบอกไว้ว่ากูมีเจตนาดีจริงๆกูมีเจตนาดีจริงๆในการสอนธรรมะไม่ได้มีเจตนาเพื่อหารายได้เพื่อเรี่ยไรเงินทองเรี่ยไรเงินทองกูไม่เอาเงินบริจาคกูก็ไม่รับ เงินบริจาคอาจารย์ช่วยจ่ายค่าไฟกูไม่รับกูปัดออกอาจารย์ช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟกูไม่เอากูปัดออกอาจารย์ช่วยจ่ายอินเทอร์เน็ตกูไม่เอากูปัดออกกูไม่รับทั้งนั้น อยากช่วยกูเหรอซื้อของ จบแค่นั้น เดี๋ยวจะไปละ เดี๋ยวดึกดื่นมืดค่ำอาจารย์น้องสุดน้องอาจารย์ไปรอตรงนู้นใช่ป่ะ โอเค ไปแล้วขอตัวอาจารย์เดินทางไปจังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวแจ้งครั้งสุดท้ายเนาะ ตั้งใจฟังจะสรุปสั้นๆ กิจกรรมที่อาจารย์จะทำนะวันนี้คืนนี้เลยอาจารย์จะเดินทางไปอุดรธานีวัดป่านาคำน้อยอาจารย์จะเข้ากราบหลวงพ่ออินถวายวันพรุ่งนี้เช้าหลังฉัน อาจารย์จะเดินทางไปถึงวัดป่านาคำน้อยเนี่ยพยายามถึงตี 5เพื่อที่จะไปให้ทันใส่บาตรตอนเช้าที่หน้าโรงพยาบาลนายูงเดี๋ยวไปแวะซื้อ KFC เดี๋ยวจะไปหาซื้อ KFC เพราะว่าสมัยอาจารย์ไปอ่ะพระนี่แบบไม่ค่อยมี KFC ฉัน พอเวลาไปเนี่ยดีใจมากกูคือหนึ่งในนั้นที่ดีใจมาก2 ปีที่แล้วนะไปเป็นพระขาว ครูจารย์โต้งนี่ถือ KFC มาให้กูเลยเพราะกูไม่ได้ ไม่ถึงกูไงแต่ครูจารย์ถ้าสละกล่องของท่านครูจารย์โต้งเนี่ยกูศรัทธากูรักท่านมากเลยนะ ตอนบิณฑบาตเสร็จแล้วเนี่ยกูไม่ได้ KFC กูนี่มองตาแป๋วเลย KFC กูอยากกินมากเลย ตอนเป็นพระขาวเป็นคนเดียวไงครูจารย์โต้งนี่สละของตัวเองเลยนะเดินเอา KFC มาให้กูเลยตอนกูเป็นพระขาวอ่ะโอ้ยกูดีใจมากท่านสละออกให้กูได้มึงคิดดูแล้วกัน